อ่ะเดี๋ยวเรามานะ เดี๋ยวเราจะทดลองนะครับ ดูลองลองเดี๋ยวลองลองเหยียบดูนะครับ เฮ้ยพ่อไก่ว่ามันโอเคเลยนะครับ ทุกคน รู้สึกว่ามันแบบ คือมันมันพุ่งให้รู้สึกเลยทุกคน ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะ เอ่อถ้าไงอย่าดราม่านะครับ มันเป็นความรู้สึกของพ่อไก่จริงๆนะครับ ผมเพราะว่าคลัตช์เราเพิ่งเปลี่ยนมา มันอาจจะทำให้ เอ่อเขาเรียกว่าไง มันกระโดดไปก็ได้นะ จริง
ก็นะครับสวีดัสสวัสดี TYTFamily ครับเจอพ่อไก่อีกแล้วครับผมวันนี้ก็เราก็ยังเจอกันอยู่นะครับผมก็อยู่ในช่วงของที่เราต้องมาซ่อมรถกันเองครับผมสำหรับคือช่วงที่เราเอ่อก็นะครับพอดีวันว่างๆครับเราก็เลยมาทำการซ่อมรถกันครับผมแต่นี่คือล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้จากคลิปที่ผ่านมานะครับพ่อไก่ได้ไปเปลี่ยนคลัตช์รถมาคือการออกตัวของรถบอกก่อนพ่อไก่ขับวีโก้นะครับปี สองพันเจ็ด นะเครื่อง สองพันห้า นะครับผมก็รหัสรถก็คือ สอง เค ดี นะครับผมทีนี้ก็คือนะครับมันเราเราทำการเปลี่ยนคลัตช์มารู้สึกว่าการเอ่อเขาเรียกว่า เวลาขึ้นสะพานหรืออะไรตามที่มันชันๆเนี่ยรู้สึกมันดีขึ้นอ่ะนะทุกคนแล้วทีเนี้ยนะครับแต่ว่ามันมีอยู่อย่างหนึ่งก็คือนะครับรถพ่อไก่มันอยู่ที่เลขมาอยู่ประมาณ สองแสนหก แล้วนะครับผมก็คือเรายังไม่เคยได้เปลี่ยนตัวนี้เลยนะครับผมมันคือตัวอะไรทุกคนหลายๆคนคงงงแต่สำหรับคนขับวีโก้น่าจะรู้มันเป็นกรองอากาศเขาเรียกว่ากรอง กรองอากาศของ ไอ ดี ของรถวีโก้ครับมันจะช่วยให้รถออกตัวได้ดีขึ้นคือของพ่อไก่เองเนี่ยเวลาผมออกบอกเลยว่าตอนออกตัวมันเหมือนมันอั้นๆอ่ะทุกคนมันแบบเหยียบแล้ววืบมันไม่ได้มันไม่ได้แบบคือมันต้องมันเหมือนมันบอกไม่ถูกอะทุกคนนะแต่เรามาลองเปลี่ยนตัวนี้ดูว่าอ่ะเวลาใส่แล้วมันจะมีการขับยังไงเดี๋ยวไก่จะจะบอกความรู้สึกให้นะครับผมแต่ว่าคือตอนบอกตรงว่าเราเปลี่ยนคลัตช์มาช่วงเกียร์สองเกียร์สามรู้สึกมันพุ่งดีนะครับรถขึ้นดีนะแต่ว่าช่วงเกียร์หนึ่งเนี่ยมันจะอืดๆอืดนิดนึงมันน่าจะมีอาการอั้นเกิดขึ้นเดี๋ยวเรามาดูในเครื่องของ วีโก้ ตัว สอง เค ดี ตัวนี้ดีกว่านะครับว่าใครจะลองเปลี่ยนตัวนี้แล้วไปวิ่งนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาทำการบอกบรรยายความรู้สึกหรือรีวิวให้ดูดีกว่าว่าเป็นไงครับเดี๋ยวเรามาตามดูที่เครื่องเลยครับทุกคน เนี่ยทุกคนเราก็มาดูที่เครื่องของพ่อไก่เองนะของพ่อไก่ไม่มีอินเตอร์นะครับเป็นวีโก้ สองพันห้านะครับผมไม่แบบไม่มีอินเตอร์รหัสเครื่องก็คือ สอง เค ดี ครับมันเขาบอกว่านะครับในการออกตัวน่ะก็คือเขาเรียกว่าอุปกรณ์หลายๆอย่างที่เกี่ยวกับอากาศเนี่ยมันก็มีส่วนหนึ่งในการที่จะทำให้รถได้ออกตัวได้ดีขึ้นไปดูคลิปมาทุกคนแล้วก็เลยคิดว่าน่าจะลองเปลี่ยนตัวนี้เพราะว่าพ่อไก่ไม่เคยได้เปลี่ยนเขาเลยตัวนี้กรองอากาศตัวทุกคนเห็นไหมหรือคือมันมันมีผลเกี่ยวกับอัตราเร่งเดี๋ยวเราจะมาลองเปลี่ยนกันดูทุกคนเนี่ยว่ามันเป็นยังไงบ้างแล้วมันเปลี่ยนแล้วมันจะวิ่งยังไงเดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูนะครับผมเดี๋ยวเราเปลี่ยนกันครับมันไม่ยากครับผมเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันครับก็นะครับเดี๋ยวเรามาลองทำการเปลี่ยนนะมันก็เปลี่ยนง่ายมากนะทุกคนก็คือเอาเข้าอันไหนออกอันนั้นนะนี่ก็คือลักษณะใส่แบบนี้นะทุกคนนะ ถอดออกมาถอดง่ายมากเลยนะครับเราก็ดูอุปกรณ์ของเราดูมันเป็นยังไงบ้างเอาเสียบเข้าไปแทนที่นะครับเนี่ยนะครับทุกคน ก็ดูนิดนึงนะครับการถอดนะทุกคนเนี่ย บางทีสายมันอาจจะกรอบแล้วคือของพ่อไก่เนี่ยกรอบแล้วล่ะมันนานมากชัดแล้ว เราก็ใช้ไขควงช่วยนิดนึงนะทุกคนเห็นไหม มันจะถอดคือมันนานมากอ่ะแล้วทีเนี้ยสายมันก็กรอบแล้วเราก็ กลัวว่ามันจะนั่นนะแล้วทีนี้ก็โอเคทุกคน อ่ะแล้วเราก็ใช้เสียบไปเหมือนเดิมนะเราจะมาดูนะว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง เราไปลองวิ่งกันดูครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะทุกคนแล้วก็ใส่เหมือนเดิมกดเข้าไปธรรมดาเนี่ยทุกคนนะ กดเข้าไป นี่ของเก่าที่เราเปลี่ยนมาทุกคนสภาพมันคือแบบ นะครับเราลองเปลี่ยนของใหม่เข้าไปดูซิว่าประสิทธิภาพการทำงานมันจะเป็นยังไงบ้าง เอาทุกคนเราเปลี่ยนออกมาแล้วนะดูสภาพดิ <laughs> คือมันนานมากตั้งแต่ซื้อรถมาคิดเทียบแล้วว่าน่าจะเป็นแสนโลนะครับผมไม่เคยได้รู้ว่าเราว่าจะต้องเปลี่ยนตรงนี้เราตอนนี้ก็คือเรามาทำการทดลองเปลี่ยนกันดูดีกว่าครับว่ามันจะมีคุณภาพเป็นยังไงแล้วว่าเวลาวิ่งมันจะดีขนาดไหนเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังหรือว่ามันยังเหมือนเดิมนะครับผมก็เดี๋ยวจะรีวิวตามจริงเลยนะครับว่าจะดีหรือไม่ดีนะเดี๋ยวเราตามไปดูครับกับการเปลี่ยนแวคคัมครับตัวนี้เห็นไหมเห็นไหม โอเคครับเราต้องไปเดี๋ยวเราออกไปทดลองกันดีกว่าครับผม
อ่ะเดี๋ยวเรามานะเดี๋ยวเราจะทดลองนะครับดูลองลองเดี๋ยวลองลองเหยียบดูนะครับ เฮ้ยพวกแกว่ามันโอเคเลยนะครับทุกคน รู้สึกว่ามันแบบ คือมันมันพุ่งให้รู้สึกเลยทุกคนไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะเอ่อถ้าไงอย่าดราม่านะครับมันเป็นความรู้สึกของพวกไก่จริงๆนะครับผมว่าคลัตช์เราเพิ่งเปลี่ยนมามันอาจจะทำให้ เอ่อเขาเรียกว่าไงมันกระโดดไปก็ได้นะจริง ถ้าใครยังมีความรู้สึกถ้ามีถ้าใครยังมันยังมีความแบบรู้สึกว่า มันจะมีความอืดบ้างนะเปลี่ยนเรื่องกรองอากาศหลายๆอย่างนะกรองน้ำมันกรองอากาศของรถเรานะซึ่งบางอย่างเราสามารถทำเองได้แล้วราคามันก็ไม่แล้วก็ไม่แพงด้วยนะทุกคน เนี่ยมันรีดแต่ว่ามัน มันรีดความเร็วได้อะเนี่ยเนี่ย เนี่ยลองฟังลองฟังจากเสียงดูนะทุกคนลองฟังจากบืดขึ้นเลยนะครับ เมื่อก่อนแรกๆมันจะอืดอย่างเงี้ยนะครับรู้สึกเลยนะครับว่ามันมันอืดนะครับพอสักพักรอบมันก็จะมันก็จะพุ่งอ่ะผมแต่ว่ามันออกตัวได้ดีขึ้นนะ <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวลองขับไปเรื่อยๆนะดูพวกไก่ขับแล้วกันเนาะนะครับขับขี่อย่างปลอดภัยนะครับ ก็จริงๆนะครับในเรื่องของทำให้รถออกตัวได้ดีนะครับเรื่องของการซ่อมบำรุงนะการเปลี่ยนกรองกรองแวคคัมนะครับตัวนี้นะก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่บำรุงรักษาแต่จริงๆแล้วการเปลี่ยนส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้รถ เรื่องไงการเปลี่ยนหนึ่งอย่างก็มันก็ช่วยได้เพิ่มกำลังรถได้มากขึ้นนิดนึงนะครับผมแต่ที่ดีที่สุดคือการดูแลรักษาและบำรุงตามระยะทางแล้วก็อุปกรณ์ที่จะต้องเปลี่ยนนะก็คือเปลี่ยนก็คือถึงเวลาแล้วก็เปลี่ยนตามอายุการใช้งานหรือระยะทางนะครับอันเนี้ยทำให้รถ ขับได้ดีเหมือนเดิมแน่นอนนะครับหรือถ้ามีใครมีปัญหาอย่างพ่อไก่เองเนี่ยนะครับลองคอมเมนต์มาบ้างนะ ก็เราฝากเอาไว้นะลองทำนะในการดูแลรักษารถเราสามารถทำเองได้ทำทำในส่วนที่มันง่ายดูแลง่ายๆเปลี่ยนง่ายๆก่อนนะครับผมก็นะครับฝากเอาไว้ก็ถ้าไหนที่เกินความสามารถก็ให้ช่างทำเหมือนพ่อไก่นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วก็เดี๋ยวติดตามในคลิปต่อไปว่ามีอะไรดีๆเด็ดๆให้ให้กับทุกคนนะครับไปดูแลรถด้วยตัวเองได้นะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ครับผมโอ้โหแบบโอเคเลยอะพ่อไก่ว่ามันโออะ เพราะว่ามันเหยียบได้ มันแน่นอนจริงครับบ๊ายบายครับแล้วเจอกันใหม่ครับ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับ TAKEYOURTIMEfamily บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งง่ายและค่ะที่ใจให้พวกเราลงคลิปใหม่ๆนะคะ